สายลมมาผ่านตองทางใบตองกะคุลนลมหนาวมาฮอดแล้วฝนตกซ้ำกะสั่งลา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวลมพัดมาว่อยๆเข้าสู่ห้วงฤดูหนาวกันแล้วเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาลาพระเจ้า ช่วงงานเทศกาลบุญกฐินสำหรับคลิปนี้สิมาติดตามความเคลื่อนไหวของแอนอรดีตอนนี้ก็มีคิวงานยาวเหยียดแบบสิบ่มีเวลาว่างเว้นเวลาพักเวลาผ่อนกันเลยสำหรับแอนอรดีล่าสุดแอนอรดีได้ไลฟ์สด ในเพจของแอนอรดีแฟนเพจตอบคำถามถึงแฟนๆ เอฟ ซี ที่ถามถึงกรณีเป็นหยังคือ บ่ไปหาบอสทุกมือเป็นหยังคือบ่ได้ขึ้นวงนำกันทุกมือแอนอรดีก็บอกเหตุผลต่างคนก็ต่างมีงานเป็นของเจ้าของจึงเฮ็ดให้ทั้งแอนอรดีและบอยศิริชัยบ่ได้เจอกันทุกมือแต่ก็บอกว่าทั้งสองคนคุยกันเกือบทุกมือเพียงแต่บ่ได้บอกว่าคุยกันเรื่องหยัง ให้ เอฟ ซี ได้ฮู้มันเป็นไปบ่ได้ที่ต้องเจอกันถ้าบ่มีงานร่วมกันระหว่างแอนอรดีและบอยศิริชัยก็ต้องเข้าใจกันว่า แอนอรดีกับบอยศิริชัยถ้าว่าไป ก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วเพียงแต่แยกงานกันเฮ็ด บอยศิริชัยคุมวงหมอลำใจเกินร้อยวงใหญ่แต่แอนอรดีก็มีวงของเจ้าของอรดีแบนด์ ต้องแยกกันเฮ็ดงานไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตต่างหากแต่ว่างานใดที่ระบุว่ามีแอนอรดีจังสิสามารถไปร่วมงานกับบอยศิริชัยกันได้แต่ว่าการรับงานระหว่างแอนอรดีกับหมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าจะรับได้ทุกงานต้องกำหนดการล่วงหน้าไว้ก่อน สมมติว่างานนี้ไปขึ้นมงเวทีหมอลำใจเกินร้อยที่ภาคอีสานเมื่อต่อไปต้องไปออนทัวร์ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่กรุงเทพแบบนี้ก็บ่สามารถรับงานกันได้เอาที่ร่างกายไหวมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเดินทางพอสมควรมาฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนของแอนอรดีบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังไดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ค่ะ เอาจริงๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะ ไปได้ทุกที่ ไม่สามารถที่จะทำตามความรู้สึกของทุกคนได้ นะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบางคนก็จะคาดหวังว่าทำไมแบบไม่ไปหาพี่บอยทำไม คือบางทีก็ต้องนึกถึงนึกถึงด้วยว่า เราเป็นผู้หญิง อืม เราไปไปได้ทำได้เท่าที่เราทำได้ นะคะ อันอันนี้ในมุมของหนูนะ อันนี้ในมุมของหนูที่หนูต้องพูด เราทำได้ในมุมของเราปัน พี่เขาก็ทำได้ในมุมของเขา ใกล้ไกลที่เขาจะสามารถมาหาเราได้มาเจอเราได้ เขาก็มาเขาก็ทำ แค่นี้เองค่ะ มันบ่ได้มีหยังเลย <laughs> มันก็เหมือน มันก็เหมือน ถ้าเปรียบเทียบก็ก็ถ้าลองเอาชีวิตแอนไปเหมือนเหมือนตัวเองดู อืม ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงอะไรเงี้ย แฟนคุณอยู่ตรงนี้อย่างนี้คุณจะทำยังไงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่า สองร้อยสามร้อยโลกก็ต้องแลนไปเสีย ถ้ามันไม่ใช่เพราะงานก็ไม่ได้ไปนะคะ บ่มีคนจ้างสิกับบ่ได้ไปเด้ มันก็ไกลอยู่ อืม ความปลอดภัยมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ไป ความปลอดภัยการเดินทาง เป็นยังไง ไปถึงแล้วยังไง อ่า เหมือนกับ อย่างที่แอนไปคือแอนคิดว่า โอเค ร่างกายแอนไหว ในวันต่อไปแอนก็ทำงานนะ แอนมีงานทุกวัน แอนมีงานเสมอ แต่วันไหนที่แอนไปได้ แล้วแอนรู้ว่าแอนอดนอนได้ เพื่อที่จะไปตรงนั้น แอนก็ไป มันไม่ใช่ว่า จะต้องทำตามความรู้สึกเราทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็ต้องมี มีความเหมาะสม มีกาลเทศะ มี สิ่งที่มันควรทำ สิ่งในในแต่ละอย่างที่เราต้องทำ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะ <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ที่จะเข้าใจไม่เข้าใจเลย มันเป็นมันเป็นเรื่องของของความคิดของแต่ละคนที่มันห้ามไม่ได้ แต่พวกข่อยเข้าใจกันจั่งซี้พวกข่อยสิไปบ่ไปก็คือมันข่อยบ่ได้เป็นอิหยังกันเดะ <laughs> ก็คือมันเข้าใจกัน มันไม่ได้ จะต้องมาซีเรียสว่าต้องไม่ไปหรืออะไรยังไง เราคุยกันแล้ว ตื่นนอนก็คุย แต่แค่ไม่ได้บอก คุยกันว่ายังไงมันก็แค่ไม่ได้บอก แค่นั้นเอง มันก็ไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่าง เพราะบางทีมันก็มี มุมส่วนตัวของเราบ้าง ที่เราจะต้องคุยกัน อืม มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ในส่วนที่เราเปิดเผยเราก็เปิดเผยอยู่แล้วค่ะ เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป อะไรตรงนี้